โอ้โหมันจริงๆแล้วคือผมต้องพบปะผู้คนเราจะต้องคุยกับลูกค้าประชุมงานต่างๆเนี่ยกลิ่นปากนี่คือเรื่องสำคัญที่สุดฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งแรกเลยที่เราต้องใส่ใจ วิธีการดูแลตัวเองประจำวันสำหรับเรื่องกลิ่นปากใช่ไหมฮะมันแปรงฟันเบสิกอยู่แล้ววันละ2 ครั้งเช้าเย็นแต่ถ้าช่วงบ่ายวันไหนที่ผมไม่ได้แปรงฟันนะฮะ คืนนั้นเนี่ยผมก็จะต้องใช้น้ำยาบ้วนปากฮะทุกครั้งเป็นอย่างนี้นะฮะเพราะว่าการดูแลช่องปากทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเหงือกฟันกลิ่นปากทุกอย่างเนี่ยฮะคือเราเป็นเรื่องเขาเรียกว่าอะไรเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตฮะฉะนั้นช่องปากเป็นเรื่องที่จำเป็นที่สุดในข้อแรกเลยฮะสาเหตุในการเข้าไปพบหมอที่ Art Dental Studio นะฮะ คือดูแลยังไงก็ช่างเนี่ยมันก็จะมีพวก เข้าใจไหมฮะมันก็จะมีพวกแบคทีเรียใช่ไหมฮะที่ไปทำให้ฟันผุฟันมีคราบเกิดหินปูนผมทำทุกๆ6 เดือนอยู่แล้วตามที่หมอบอกนะฮะขูดทีก็เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยนะฮะแล้วก็แน่นอนพอขูดหินปูนก็จะเห็นว่าช่องปากเราเนี่ยมีฟันตรงไหนที่มีร่องมีจุดอะไรที่จะต้องแก้ไขปรับปรุงฉะนั้นการพบหมอทุกครั้งที่ Art Dental เป็นเรื่องจำเป็นมากนะฮะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมเริ่มรู้จัก Art Dental เป็นเพราะว่า Art Dental เขาดังเรื่องเกี่ยวกับทำ Veneer สิ่งแรกผมไปทำเนี่ยคือ Veneer ก่อน Veneer ช่วงไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรลายของฟันบนเลยนะฮะลายฟันล่างนะฮะฟันบนผมทำก่อนนะฮะเสร็จปุ๊บเนี่ยพอหลังจากนั้นเนี่ยการดูแล ช่องปากทั้งหมดก็เราไว้ใจที่ Art Dental Studio ตลอดเวลา หลังจากที่เราหลังจากที่เราตัดสินใจว่าเราจะไปทำ Veneer ที่ Art Dental ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่ไปทำ Art Dental เราก็แน่นอนว่าผมด้วยงานของผมต้องเจอหมอเยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ต้อง explore หาข้อมูลเราก็รู้สึกว่า Art Dental เป็นหน้าที่เป็นที่ที่น่าไว้ใจที่สุดเพราะคุณหมอบอกเลยว่าทำ Veneer เพื่อให้ฟันขาวไม่มีคราบแต่อย่าเยอะพอเยอะปุ๊บแล้วมันดูปลอมซึ่งผมก็ชอบคุณหมอมากคุณหมอก็เลยให้ดูเป็นกึ่งธรรมชาตินะฮะเห็นไหมครับว่าฟันบนผมเนี่ยไม่ได้ขาวจนแบบ จนน่าตกใจอ่ะจนดูผิดธรรมชาติมันคือคุณหมอยังให้เรารู้สึกว่าเป็นเนื้อฟันของเราสีฟันของเราแบบธรรมชาติแต่ดูขาวขึ้นและดูสะอาดนะฮะอันนี้ที่ผมได้จาก Art Dental แล้วผมก็ชอบคุณหมอมากๆคือการทำ Veneer ทำให้เรามีความมั่นใจขึ้นนะฮะคือฟันเรียงสวยฮะแล้วก็เวลายิ้มก็รู้สึกว่า เขาเรียกว่าสนุกในการยิ้มกับผู้คนฮะโดยส่วนตัวนะฮะการที่ผมติดที่ Art Dental เป็นเพราะว่าหนึ่งบริการหลังเขาไม่ใช่เขาเรียกบริการหลังการ ปฏิบัติช่องปากของผมไม่ว่าจะเป็นวิธีการไหนเนี่ยดีมากฮะโทรมาตามตลอดเวลานะฮะโทรมาตามคือโทรมาถามว่าอาการเป็นยังไงบ้างหลังจากไม่ว่าจะไปทำ Veneer ไปขูดหินปูนไปเขาเรียกว่าไปอุดช่องฟันต่างๆนะฮะคือเขาก็โทรมาหามา follow up ตลอดว่าอาการเป็นยังไงบ้างมีอะไรปุ๊บเรื่องเกี่ยวกับช่องปากเราก็ไปหาคุณหมอนี่ผมมีโครงการจะทำ Veneer อีกรอบหนึ่งนะฮะ เขาเรียกว่า ฟันล่างนะฮะซึ่งก็นัดกับคุณหมอไว้เรียบร้อยแล้วฮะคือยังไงเราก็รู้สึกว่าช่องปากทั้งหมดเราขอเอาช่องปากทั้งหมดฝากไว้กับ Art Dental Studio แล้วก็คุณหมอที่ผมไว้ใจมากๆ